G-View Advice ASRock King ไอ ที Network
แมกนัส
สวัสดีครับ พบกับตั้มที่ OverclockZone ที วี ครั้งหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ข้างผมครับ แน่นอนครับว่าเป็นตัว Car Camcorder หรือว่าอุปกรณ์กล้องติดหน้ารถนั่นเอง หลายๆคนทุกวันนี้น่าจะมีใช้กันหมดแล้วแหละ แต่ว่าตัวนี้นะครับดีไซน์เขาจะออกมาออกแบบมาเป็นกระจกมองหลังในตัวเลย ก็เรียกได้ว่ามันไม่เปลืองพื้นที่นะครับสำหรับคนที่เอาไปติดหน้ารถเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบเอ้ยบังวิสัยทัศน์ แต่ตัวนี้เนี่ยเราไปทดแทนกับตัวกล้องที่มองหลังเลยนะครับไม่ใช่กล้องที่มองหลังสิต้องบอกกระจกที่มองหลังนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยมันก็ทำให้ประหยัดพื้นที่นะครับ แล้วก็ในกล่องนี้นะครับก็ยังมีแถมตัวกล้องมองหลังมาด้วยนะครับ เอาไว้สำหรับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลัง แล้วก็ดูด้านท้ายนะครับ ว่าจะชนอะไรหรือเปล่า ตัวนี้ก็มาแกะกล่องกันดูเลยดีกว่าครับ ไม่เป็นการเสียเวลา อุปกรณ์นะครับที่แถมมาข้างในกล่องตามนี้เลยนะครับ อย่างแรกเปิดออกมาก็จะเจอกับตัว product นะครับ ถัดไปตรงนี้ก็จะมี ซี ดี ที่แถมมานะครับ ก็เป็น user manual หรือว่า quick installation guide นะครับ ก็เข้าไปอ่านในนี้ก็ได้ แล้วก็ด้านในก็จะมี HP Product Support มาอีกนะครับ ตรงนี้ที่เสียบที่จุดบุหรี่นะครับ หรือว่าตัวไฟ ดี ซี source เวลาเสียบไปนะครับ สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ด้านหลังต่อเพิ่มอีกได้นะครับ เวลาเสียบไปเนี่ยใช้งานก็จะมีไฟสีเขียวโชว์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เอาไปเสียบกับตัวกล้องเลยนะครับ ปุ้งเรียบร้อย ถัดมาสายนี้สายอะไร ตัวนี้จะเป็นสายกลางนะครับสำหรับไปเชื่อมต่อกล้องอีกตัวหนึ่งกล้องอีกตัวหนึ่งคือตัวไหนก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ กล้องหลังตัวนี้น่าจะเอาไว้ติดตรงแถวทะเบียนรถนะครับ เพื่อเอาไว้ดูตอนที่เราถอยหลัง ข้างๆตรงนี้สายยางอันนี้เอาไว้ทำอะไร สายยางตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้สำหรับนี่เดี๋ยวผมขอคว่ำให้ดู เวลาเราเอาไปเสียบเข้ากับตัวกระจกมองหลังเราเนี่ยฮะแล้วก็เอาสายนี้รัดนี่นะครับ เท่านี้เองจะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ ติดตั้งง่ายๆ ขางอ เก้าสิบ องศาสำหรับ ยู เอส บี mini นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยมันสำคัญเลยแหละ เพราะว่าผมได้ลองเสียบกล้องโดยที่ไม่ใช้ตัว เก้าสิบ องศาเนี่ย สายมันจะชี้เด่แล้วก็ไปชนกับตัวหลังคารถพอดีนะครับ มันก็ใส่ไม่ได้ ก็ต้องตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวสำคัญเลยทีเดียวสำหรับข้องอ เก้าสิบ องศาของ ยู เอส บี mini อย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Quick Start Guide ตัว Product มาดูชัดๆกันแล้วนะครับ อย่างแรกที่เรามองเห็นว่ามันชัดๆขึ้นมาเลยนะครับ คือกระจกตัวนี้เนี่ยไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ กระจกตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระจกลมสีฟ้านะครับ ก็เอาไว้ตัดแสงได้ดีสำหรับคนที่เคยซื้ออุปกรณ์แต่งรถบ้างแล้วนะครับ พวกกระจกพวกนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเราเวลาเอาไปขับกลางคืนเนี่ยมันช่วยตัดแสงได้เยอะเลย พวกคนยิงไฟสูงหรืออะไรมาพวกนี้เนี่ยกระจกตัวนี้เนี่ยจะตัดออกมาได้ดีมากนะครับ ด้านข้างนะครับ จากตัวอุปกรณ์ตัวนี้ จะมีโลโก้ HP อยู่ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ เปิดปิดเครื่อง ดีไซน์รอบๆของตัวเครื่องตรงนี้ก็จะเป็นโลหะเหมือนอ่าเขาเรียกว่าอะไรสีโครเมียมนะครับ รอบๆตรงนี้เลย ทางด้านขวาของตัวเลนส์มองหลังนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีเขียนว่าโลโก้ HP อยู่นะครับ ตรงกลางตรงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่านะครับ ถ้ามองดีๆ สังเกตดีๆนะครับ จะมีจออยู่ด้านในนะครับ จอตัวนี้ก็มีขนาด ห้า นิ้วนะครับ ความกว้าง ห้า นิ้ว ก็เรียกได้ว่ามันใหญ่ดูสบายเลยนะครับสำหรับการเอาไว้ดูดูภาพดูอะไรเนี่ย มันถือว่าใหญ่มากพอสมควรเลยอ่ะ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้เริ่มจากปุ่มเมนูนะครับ ขึ้นลงถ่ายรูปอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าจะกดกล้อง ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานด้านล่างก็มีทั้งหมด ห้า ปุ่มนะครับ แล้วก็จะมีกำกับไว้นะครับ ว่าแต่ละปุ่มทำงานอะไรตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะฮะ ด้านบนของตัวกล้องนะครับ นี่ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ หรือว่าสายไฟเข้านั่นเอง รูที่สอง รูเล็กๆตรงนี้เนี่ย เอาไว้สำหรับเชื่อมต่อไอตัวกล้องตัวที่สองนะครับ นี่สายกลางนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลย ถัดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น micro เอส ดี นะครับ ด้านหลังมาเริ่มจากตัวกล้องกันก่อนเลยแล้วกัน ตัวกล้องนะครับ ตรงนี้อย่างที่เห็นนี่สามารถโยกได้นะครับ รอบทิศทางเลย และตัวกล้องเองนะครับ สามารถหมุนซ้ายหมุนซ้ายขวาได้ด้วย ตัวกล้องตัวนี้นะครับ ก็จะมี f อยู่ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็เลนส์ wide ตัวนี้เนี่ยจะ wide องศาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาด้วยกัน ถัดมาข้างๆนะครับ ก็จะมีลำโพงนะครับ ลำโพงก็จะมีทั้งสองข้างเลยนะครับ ซ้ายและขวาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ยางรอง ยางรองเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็เอาไว้สำหรับกรณีที่เราไม่ต้องกรณีกรณีหรอกครับ ก็คือเวลาเราไปใส่กระจกเนี่ยแหละฮะ แล้วถ้าเราไม่มีตัวยางรองตัวนี้เนี่ย ตัวพลาสติกกับกระจกมันจะชนกัน แล้วมันจะเกิดเสียง ตัวนี้เขาก็ออกแบบมาให้มียางกั้นไว้ ถัดมาก็จะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับ ปุ่มรีเซ็ตตัวนี้เนี่ยสามารถกดง่ายๆเลยนะครับ คือมันไม่ใช่เอาไว้สำหรับพวกเอาปากกาจิ้มอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเราใช้นิ้วกดได้เลยนะครับ กดรีเซ็ตง่ายๆเลย ลืมอย่างหนึ่งครับ ก็คือตัวรูไมโครโฟนนะครับ รูไมโครโฟนเมื่อกี้ก็จะอยู่ด้านล่าง ส่วนอย่างอื่นนะครับ ตัวนี้มีอะไรมาบ้างสำหรับฟีเจอร์การใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะมี G sensor นะครับ ก็จะอยู่ในตัวนี้เลย แล้วก็การใช้งานเนี่ยก็จะมี parking mode ด้วยในกรณีที่เราเปิด parking mode ไว้นะครับ เขาก็จะให้ตั้งได้เลยว่าจะเป็น motion detection หรือว่าจะเป็นตัวสั่นไหวนะครับ การแบบว่าเซ็นเซอร์เคลื่อนไหว ถ้ามีการสั่นไหวเนี่ยก็ให้ถ่ายภาพก็สามารถตั้งได้นะครับ ตัวกล้องนะครับ กล้องหลังเนี่ย การใช้งานของเขาเนี่ยเอ่อผมดูใน manual แล้วนะครับ คืออ่านใน Quick Start Guide แล้ว มันไม่มีบอกนะครับว่าสำหรับสายสีแดงเนี่ยเอาไว้ทำอะไร แต่เท่าที่ผมรู้นะครับ เท่าที่ผมจินตนาการออกนะครับ คือสายสีแดงเนี่ยน่าจะเป็น น่าจะเอาไฟบวก เราจะเอาเป็นไฟบวกของไฟถอยก็ได้ หรือว่าจะเอามาจากสวิตช์เกียร์ก็ได้นะครับ เพื่อเอามาเปิดกล้องตัวข้างหลังนี้นะครับ เป็นสวิตช์เปิดปิดได้นะครับ ในกรณีที่เราต่อกับไฟถอยไว้ เมื่อมีการถอยหลังนะครับ ก็ให้สวิตช์หน้าจอมาเลยนะครับ ว่ามาอยู่ที่หน้าหน้าของกล้องตัวนี้นะครับ การใช้งานนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ สายกลางเสียบกับตัวกล้อง นี่นะฮะ เสียบเข้าไป แล้วก็ สายตัวนี้นะครับ ก็เอามาเสียบกับตัวเครื่องตรงรูนี้นะครับ Channel สอง ตรงนี้นี่เท่านี้เอง แล้วก็เหลือตัวสุดท้ายก็คือเส้นสีแดงอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ เอาไปต่อกับสวิตช์เกียร์ถอย หรือว่าเอาไปต่อกับสวิตช์ไฟถอย ผมก็ว่าน่าจะใช้งานได้แล้วนะครับมาทดลองเล่นกันนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเครื่องเรียบร้อยแล้ว วิธีการเข้าเมนูก็กดปุ่มเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ เข้ามาถึงตัวเมนู ตัวเมนูนะครับ อันนี้ผมขอชื่นชมหน่อยนะครับ ว่าตัวในเมนูเนี่ยมันเล่นง่ายดีนะครับ ฟีเจอร์ใช้งานง่ายๆเลย เข้ามาถึงปั๊บก็จะมาเจอกับหน้าจอเลือก resolution อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเอา เจ็ดร้อยยี่สิบ หรือว่าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ มีให้เลือกสองอย่างเท่านั้นนะครับ ลงมาด้านล่างก็เป็นการตั้งเวลาอัดเสียงหรือเปล่านะครับ Voice Record on off ได้เลย Key Tone จะปิดเสียงก็ได้ถ้าคนรำคาญเสียงนะฮะ แต่นี้ผมเปิดไว้ Volume นะครับ ความดังสามารถตั้งได้นะครับ เพิ่มลดได้ ตามนี้เลย แอล ซี ดี Setting นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยผมอยากให้ตั้งไว้ปิดเร็วหน่อย เพราะว่าเวลาเราใช้งานขับรถนะครับ แล้วถ้า แอล ซี ดี ติดอยู่เนี่ย เราจะมองกระจกหลังอาจจะดูลำบากลำบากหน่อย ก็ตั้งไว้สัก เจ็ด วิ Record Interval นะครับ ไฟล์หนึ่งเนี่ยจะเอาความยาวเท่าไหร่ ก็มี สามสิบ วิ หนึ่ง นาที แล้วก็ สาม นาที ถัดไปอีก อี วี ปรับแสงชดเชยแสงนะครับ Flicker ห้าสิบ เฮิร์ตซ์กับ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ก็เลือกได้ตามใจชอบ Conclusion Detection นะครับ ตั้ง Sensitivity ได้นะครับว่าจะตั้ง Low Normal หรือว่า High Parking Mode ตัวนี้จะ on หรือ off ก็ได้ แอล ดี ดับเบิลยู เอส นะครับ เอฟ ซี ดับเบิลยู เอส สองตัวนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าเอาไว้ทำหน้าที่อะไรก็ดูเทปเก่าๆของผมที่รีวิวของตัวกล้อง HP ไว้นะครับ ไฟล์ delete นะครับ นี่มันก็จะมีให้เลือกเลยนะครับว่าจะ delete ไฟล์กล้องตัวไหนบ้าง หรือว่าจะลบรูปก็ลบได้จากตรงนี้ หน้าที่สามหน้าสุดท้ายเลือกภาษา ภาษามีให้ทั้งหมด สาม ภาษาด้วยกัน ตั้งค่า default โรงงานนะครับ format card แล้วก็ firmware version ครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ก็พบปัญหานิดนึงนะครับ ก็คือตัวบังแดด ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เวลาเปิดมาก็จะติด คือพยายามขยับแล้วนะครับ ก็ยังติดอยู่ ตรงนี้ก็ลองลองดูนะครับว่ารถของเรานะครับ จะติดหรือเปล่า หรือว่าถ้าตรงนี้ไม่ใช่ปัญหา ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับคนที่เอาไปใช้งานจริงๆ ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมมาลองมองส่องกระจกหลังดู ก็ถือว่าตัดแสงได้ดีทีเดียวนะครับ ตรงนี้ผมพยายามมองไปข้างหลังเนี่ย คือจะสีจะเป็นอมฟ้าอย่างที่ผมพูดไปในตอนแรกนะฮะ ก็ มันสบายตานะครับสำหรับคนที่ขับรถตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืนเนี่ย ใช้เลนส์อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะสบายตามากสำหรับคนที่เคยใช้อยู่แล้วน่าจะรู้กันอยู่นะครับ ว่าเลนส์อมฟ้าเนี่ยมันดียังไง มาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับกล้องหลัง ตอนนี้ผมก็ต่อกล้องหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ว่ากล้องหลังเนี่ยดูยังไง ก็เพียงแต่กดปุ่มนี้อย่างที่ผมบอกไปนี่กดเท่านี้นะครับ ก็จะมีรูปกล้องหลังมาเล็กๆตรงนี้ ถ้าเราไม่ชอบอยากดูใหญ่ๆ ก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นมีสองจอ ถ้ากดอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นจอใหญ่แบบเต็มๆเลยนะครับสำหรับกล้องหลัง เลนส์มุมกว้างอย่างที่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้ผมหันกลับมาเนี่ยแทบเห็นเสาบีหมดเลยนะฮะ เสาบีของผม วิธีการต่อก็อย่างที่พูดไปครับ ต่อไม่ยากก็ไปต่อกับ ไฟถอยนะครับ หรือว่าจะไปต่อกับตัวเกียร์ถอยหลังก็ได้นะครับ ตรงสวิตช์เกียร์ ราคานะครับของเจ้าตัวนี้ไม่แพงนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย บาท แต่ว่า สี่พันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยคุณได้กล้องสองตัวนะอย่าลืมเนี่ยนี่เหมือนข้อดีเลยนะครับ คือเราได้กล้องตัวหลังด้วยนะครับ ไปส่องข้างหลังได้ด้วย ได้กล้องข้างหน้าด้วย และอัดอยู่ในตัวเดียวกัน ใช้งานง่ายๆนะครับ ดูสองจอได้ด้วย เอ้ยเรียกได้ว่าคุ้มนะ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทาง Spa Office Supply มากๆนะครับ ที่ส่ง product ดีๆอย่างนี้มาให้ผมได้รีวิวกัน วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZone ที วี ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ